สุดสะเทือนใจ ดาราสาวเลือกจบชีวิตในวันเกิดตัวเอง ช็อกวงการตลกจีน เทียนฉาน สมาชิกกลุ่ม Lai Fu Dong Dong Yao เสียชีวิตในวันเกิดของตนเอง สิบเจ็ด เมษายน โดยพบร่างที่ดาดฟ้าอพาร์ตเมนต์สร้างความสะเทือนใจอย่างมาก โดยเฉพาะช่วงเวลาที่แม่ของเธอเข้ายืนยันศพถูกสื่อบรรยายว่าเต็มไปด้วยความเศร้า คนผมขาวต้องส่งคนผมดำ ต้นสังกัด Comedy Plus เพิ่งโพสต์อวยพรวันเกิดให้เธอไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ พร้อมภาพรอยยิ้มสดใส ต่อมามีความเคลื่อนไหวในโซเชียลของเธออย่างลึกลับเป็นภาพเซลฟี่พร้อมแคปชั่นว่า แฟนเก่าที่ดีควรจะเหมือนคนตายไปแล้ว และเปิดเพลง ถึงตรงนี้ก็พอแล้ว ทำให้แฟนๆสะเทือนใจและตั้งข้อสงสัยว่าปัญหาความรักอาจเป็นชนวน คอมเมนต์ในโพสต์จำนวนมากแสดงความอาลัย พร้อมตั้งข้อสังเกต ถึงความสัมพันธ์กับชายคนหนึ่งที่เธอเคยทุ่มเทให้เงียบๆแต่ไม่เคยถูกเปิดเผย ทำให้เรื่องราวการจากไปของเธอยังเต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บปวด จากผู้ที่ติดตามเธอมาโดยตลอด ทางทีมงานเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ